วัคซีนที่ฉีดกันอยู่ในปัจจุบันมีทั้งหมด สี่ ชนิดด้วยกัน คือ หนึ่ง วัคซีนชนิดเชื้อตาย สอง วัคซีนชนิดเชื้อเป็น ชนิดใช้ไวรัสเป็นพาหะ สาม วัคซีนชนิดตัดต่อสารพันธุกรรม สี่ วัคซีนชนิดที่ทำจากโปรตีนส่วนหนึ่งของเชื้อไวรัส ซึ่งสถานการณ์การฉีดวัคซีนทั่วโลกตอนนี้ก็มีการฉีดไปแล้วกว่า สี่พันเก้าร้อย ล้านคนทั่วโลก หรือคิดเป็น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด ซึ่งทีมแพทย์และนักวิจัยก็ยังคงพัฒนาวัคซีนกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่ในอนาคตของเราจะได้วัคซีนที่ดี และมีประสิทธิภาพสูงสุดจนสามารถป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ในอนาคตเนี่ยครับก็มีการพัฒนาวัคซีนในรูปแบบต่างๆซึ่งอาจจะใช้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นเช่นวัคซีนพ่นหรือสูดดมเป็นแผ่นแปะผิวหนังแล้วก็สามารถกระตุ้นภูมิใกล้เคียงกับการฉีดซึ่งอันนี้อยู่ในช่วงของการพัฒนาต้นแบบถ้าเกิดวิธีการพัฒนาอันนี้สำเร็จวัคซีนตัวเดียวเนี่ยอาจจะครอบคลุมถึงเชื้อใหม่ๆนะครับที่อยู่ในตระกูลเดียวกัน
การผลิตวัคซีนก็ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เพียงพอต่อประชากรทุกคนบนโลกในอนาคต แต่สิ่งที่ดีที่สุดที่เราทุกคนสามารถทำได้ ก็คือดูแลตัวเองให้ดี สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างทางสังคม แล้วพวกเราจะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ชัวร์แน่ แชร์ได้